ทีนี้พอกรรมการหรือว่าคนรอบข้างพี่เลี้ยงค่ายอื่นๆก็แบบเออซาร่ามันสวยนะแต่ว่าเนี่ยแก้จมูกอีกนิดนึงอย่างนี้นะมันจะแจ่มมันจะชัดมันจะฉ่ำเลยอะไรอย่างนี้ฉันก็เลยจมูกแรกผ่านไปไม่ถึงปีฉันก็แก้เลย
เออ แรงมากจำได้จำได้ตอนนั้นคือเราเริ่มสนิทกันแล้วนะเพราะเป็น
ใช่แล้วแบบได้ทำงานกิจกรรมด้วยกัน
ใช่เป็นสภานักเรียน
<laughs> แล้วฉันก็เลยเออแก้เลยจมูกแรกไม่ถึงปีก็เอาซีรีส์สองมาเลยรอบนี้คือบีฟหมอว่าอยากให้ตรงสันจมูกอะสูงขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ปลายจมูกเนี่ยขอเชิดกว่าเดิมนะคะเพราะว่าอันเดิมมันยังมันดูจม
เออ เออเข้าใจมันมันไม่หงอนอะ
เออ ใช่มันมันไม่แอนแบบว่า
เออมันต้องแบบ
อืมนะ
นิดนึงเป็นสไลเดอร์
เออทีนี้ ใช่แล้วแล้วหมอก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวหมอจะลองทำให้ดูหมอก็ทำได้มาทรงนี้แล้วหมอก็บอกว่ามันจะได้ไม่ไม่แอนมากนะเพราะว่าเนื้อน้อยแล้วเราก็งบน้อยด้วยเราไม่ได้ใช้แบบรองปลายเนื้อเยื่อเทียมอะไรเลยก็คือใช้การเหลาซิลิโคนล้วน
อืม ก็คือไม่ได้มีส่วนของกระดูกหลังหูหรืออะไรใดๆทั้งสิ้น
ๆยา ไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นก็ได้อันนี้มาก็รู้สึกว่าหน้าก็เปลี่ยนขึ้นเยอะก็แบบว่ามันก็เห็นชัดขึ้นอ่ะเห็นชัดขึ้นว่าทำจมูกมาเอออันนี้ได้
เอออันนี้สวยนะแต่แบบมันก็มันก็ต่างจากอันแรกนะเพราะอันแรกมันดูไม่ออกอันนี้คือมันดูออกเอออันนี้มันดูแบบเออดูสวยขึ้น
ใช่ มันดูไม่ออกเออ ทีนี้ซีรีส์สองเหมือนจะเหมือนจะดีแล้วนะ
เออ
บานที่นี่
เป็นจังไหน
ไปประกวดเรื่อยๆก็ก็รู้สึกว่าเออหน้านี่เราสวยแล้วทีนี้เข้ามหาลัยจ้ะอันนี้คือเข้ามหาลัย
อ่ะเขามาหาลัย
ประกวดดาวอ่ะ
ดาวเดือนมขอนะคะ
<laughs> เป็นดาวนะคะไม่ใช่เดือนนะคะอ่ะประกวดอื
อุ๊ย เขาก็เลยสิว่าเอาผู้หญิงผู้ชายกระเท
ม <laughs> เออฉันก็เลยประกวดก็ประกวดไปอ่ะปรากฏว่าจมูกสองก็หมานมงค่ะสวมมงดาวมะใช่จมูกสอง
ย จมูกสอง เออได้เลยนี่ฉันชอบรูปนี้มากแต่แล้วมันเป็นอะไรที่แบบ
ดูเป็นไง <laughs>
เป็นเป็นเวอร์นะจริตจักก้านอะความดาวมอขอคุณว่ารับมงยูนิเวิร์ส
เออ เอาไพซีหูเนาะเด็กน้อยบ้านนอกแหมแบบเออมาในขอนแก่นเอ้าสู่ได้เป็นดาว
เออ
เค เค ยู สู่ที่นี่ก็เลยมีคลินิกที่เขามาเป็นสปอนเซอร์ให้ก็เลยไปปรึกษาว่าเออเนี่ยอยากลองแก้จมูกดู
อยากลองแก้จมูกดูว่าซ่าน
ใช่ อยากลองแก้จมูกดูรู้สึกว่ามันยังได้อีกเพราะว่าอันเนี้ยมันก็มันก็ยังดูด้านข้างมันก็ยังไม่ได้แบบว่าสวยจึ้งสวยชัดอะไร
คือซาร่าเธอจะเป็นคนที่พะโลหน่อยนึงต้องเข้าใจนะคะท่านผู้ชม
ใช่พะโลแบบว่าเออ ก็เลยไปแก้ก็เลยอันนี้ก็คือไปแก้มารอบนี้พี่เลี้ยงบรีฟหมอว่าขอสันจมูกอะโด่งเท่าเดิมก็ได้แต่ว่าขอความใหญ่ของแกนจมูกอะให้มันใหญ่ขึ้น
ทำไมอ่ะ
บอกว่าอันนี้คือฉันไม่รู้นะแต่ว่าพี่เลี้ยงบอกว่าความชอบส่วนตัวชอบชอบนางงามที่แกนจมูกดูใหญ่มันดูน่าละมุนดูหวานมันไม่ใช่แบบแหลมมาเลยอะไรอย่างนี้
แล้วส่วนตัวเธอชอบแบบไหนชอบแกนจมูกใหญ่หรือเล็ก
ฉันได้หมดพอพอมีใครบอกว่าเออเนี่ยถ้าแก้ตรงนี้แล้วมันจะสวยขึ้นฉันก็ยินดีไง
อืมอืมอืมเข้าใจ
อืมฉันก็เลยแก้แก้ที่คลินิกนี้ปุ๊บก็เลยโอเคมันก็สันจมูกก็คือใหญ่ขึ้นเลยนะ
เออเออมันดูใหญ่ขึ้นนะ
เออแต่ว่าหน้าก็ไม่ได้เปลี่ยนมากเพราะว่าความโด่งอ่ะมันก็เท่าเดิมนี่
มันจะเป็นส่วนของแบบองศามากกว่าเวลาเรามองเนาะว่าแบบมันก็ดูใหญ่ขึ้นเออมันก็ดูใหญ่ขึ้นแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดูใหญ่มันก็ไม่ได้แบบว่าเป็นจมูกชมพู่นะมันไม่ได้เป็นแบบ
ใช่ มันดูใหญ่ ใหญ่เนี่ย <laughs> จมูกอะไรโอ๊ย
เออ อันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของจมูกซีรีส์สามใช่ไหม
<laughs> ทรงนี้ <laughs> ซีรีส์สามก็จบไปแล้วก็ดำเนินชีวิตมาเรื่อยๆ ประกวดสเพเหระใช้ชีวิตไร้สาระไปวันๆจนแบบว่ามาช่วงปีสามคือปีหนึ่งก็ซีรีส์สองปีสองก็ซีรีส์สาม
อืม เออ
แล้วปีสามมาซีรีส์สี่
เออ ซีรีส์สี่แล้วนะท่านผู้ชม
ปี
ซีรีส์สี่แล้วตอนเนี้ย
และทีนี้พอมา
งงไปหมด งงไปหมด
ซีรีส์สี่ก็คืออ่ะ
เวอร์เดี๋ยวให้ซาร่าหารูปไป คืองงคือฉันเป็นเพื่อนอ่ะบางทีฉันก็ยังงง
<laughs> ก็
เอ้าเอ้าเพิ่งไปทำมาไม่ใช่หรอ
งง
ล่าสุดมาซีรีส์หนึ่งสองสามสี่
<laughs> รอบนี้คือไปแก้ที่กรุงเทพเลย เพราะว่าสามแท่งที่ผ่านมาทำในขอนแก่นก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ย อันนี้รีวิวของเขาอ่ะมันสวยจริง มันมีรีวิวของคนที่เนื้อน้อยๆอ่ะแต่ทำออกมาแล้วมันคนละคนเลย มันแอ่นแบบมันหมาโดนไม้ทุบหลังแหมเข้าใจป่ะ <laughs> เออมันแอ่นแบบโอ๊ยมันเลิศมันเลิศอยากได้ฉ่ำๆอยากได้หน้าฉ่ำๆ
เยี่ยมาก
feel นางงามประกวดนางงามเดินสายแบบจึ้งก็เลยไปแก้รอบนี้เป็นกึ่ง
เออ
open ก็คือกรีดสองรูจมูกแล้วก็ใช้กระดูกหลังหูรองปลายคือทำ
อ่ากระดูกหลังหูไปแล้วหนึ่งนะคะตอนนี้
ใช่กระดูกหลังหูไปแล้วหนึ่งก็เลยโอเคผลลัพธ์ที่ออกมาคือหน้าเปลี่ยนแล้วคุณหมอใจดีมากคุณหมอเติมฟิลเลอร์ปากให้ด้วย
เอาเหรอ
อืมเลยเป็นแบบจมูจมู
เป็นเป็นในการของฟรีเลยเหรอ
ฟรีบุฟเฟ่เลยทีนี้ก็เลยหน้าเปลี่ยนแล้วก็พอหน้าเข้าที่พอมาแต่งหน้าก็คือเปลี่ยนลุคเดี๋ยวฉันจะเอาลุคที่แบบว่าดูเปลี่ยนมาก็คือกลายเป็นแบบแหวกแนวไปเลยจากลุคนางงามเดินสายหน้าหวานๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือมาเป็นสาวสายฝอฉีดปาก
ฉันจำได้ก็คือรูปรูปนี้คือมันจะเห็นได้ชัดเลยว่าหน้าเธอเปลี่ยนมากนะ
มาก
มากมากเลยซาร่าแบบเปลี่ยน อันนี้เธอได้เก็บกรอบหน้าหรืออะไรไหมหรือว่าเป็นในส่วนของจมูกกับฟิลเลอร์ปากเฉยๆเออฟิลเลอร์ปากเป็นไงเจ็บไหมมีแต่คนบอกว่าเจ็บมากเอ้า
แค่นี้เลยจมูกกับฟิลเลอร์ปาก อืม ไม่ ไม่เลย
บางคนบอกว่าเจ็บมากเจ็บไม่ไหว
ไม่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 คือฉันไม่รู้นะแต่ว่าคุณหมอก็แบบก็บอกหมอว่าหมอคะฟิลเลอร์ปากแบบมันเจ็บไหมคือมันปากเลยนะแค่หนูแบบว่ากัดปากตัวเองอะน้ำตายังเล็ดเลยอะ
เออ
เออคุณหมอก็บอกไม่เจ็บแล้วพอเข็มทิ่มปุ๊บอะตอนเข็มผ่านผ่านผิวหนังเราอะค่ะมันก็เจ็บอยู่แต่ว่าพอเข็มมันผ่านลงไปแล้วแล้วหมอเติมฟิลเลอร์มันก็เฉยๆอะไม่รู้สึกอะไรเลยนี่ก็เป็นสาวสายฝอ
เออเออเออ เธอฉันไม่ได้จะบอกฉันลืมอ่านคอมเมนต์ <laughs> มีคนมาคอมเมนต์ตั้งแต่ตอนไหนนี่นานแล้วแหละ
เอา
แต่ว่าล่าสุดเหมือนจมูกนำโชคเลยค่ะ
อุ้ยว่าไงคะ อุ้ยเลิศนี่แหละมันเป็นจมูกนำโชค
จมูกนำโชค ใช่
ซีรีส์สี่ก็คือกลายเป็นสาวสายฝอ
เออ เป็นสาวสายฝอ
แล้วแล้วก็แบบว่าเป็นเหมือนใบเบิกทางประมาณว่าไปเริ่มเริ่มไปไหนคนก็เริ่มทักว่าเฮ้ยทำไมไม่ไปลงแกรนอ่ะทำไมไม่ไป
เออ
เอ็ม ยู ก็เลยอ๋อเออว่ะเออมันมัน
มันเลิศเลยเนี่ยมันแสดงว่ามันมันใช่แล้วมันหมานแล้ว
ใช่มันมันใช่แล้วเพราะว่าเราก็ชอบการประกวดอยู่แล้วซีรีส์สี่เหมือนเหมือนจะจบเหมือนจะจบนะแต่
กูสร้างความเหมือนจนจบแห้ง
เหมือนจะจบปรากฏว่ามันมีปัญหาตรงที่ว่าเราเนื้อน้อย
อืม
แล้วพอพอเราทำจมูกโด่งมากๆแล้วก็มีแบบกระดูกรองปลายอะไรพวกเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูยังหัว ด้วยความมีแบบยังเน้นอยู่นะว่าจมูกเราเนื้อหน่อยมากเนื้อน้อยมาก แต่ว่าผ่านมาสี่ซีรีส์แล้วนะ กูงงมาก
<laughs>
เนื้อน้อยมาก
เอามันก็หน่อยเนาะไม่ใช่ได้แก่ เออแบบนี้ก็เลยมาเจอปัญหาค่ะ พอแบบจมูกยุบมันเลิกบวมใช่ไหม ปรากฏว่าเนื้อมันบาง แล้วมันเห็นกระดูกหลังหูที่รองตรงปลายจมูกอะ
เอาด้วยความว่าเนื้อเราน้อยเนาะแล้วแบบเต็มที่ของมันแล้วอะ
ใช่ อืมเต็มที่ของมันแล้วน้องแบบเอ้ยไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่คือถามคุณหมอแล้วคุณหมอก็บอกว่า เออคือมันมันโด่งมากก็จริงแล้วแล้วเนื้อเราบาง มันก็เป็นธรรมดาที่มันจะบางแล้วเห็นกระดูกหลังหู แต่ว่ามันไม่ได้เป็นอันตรายถึงขั้นทะลุ เพราะว่า
อืม
เนื้อเยื่อบริเวณปลายจมูกเรามันยังไม่มีอาการอักเสบบวมแดง
แต่เธอไม่ได้มีอาการเจ็บอะไรใช่ไหม
ไม่ไม่มีเลย แต่ว่าก็แค่เห็นว่ามันเป็นปลายแบบว่า เออ ก็ถ้าถามว่าจะแก้ไหมแก้ให้ก็ได้ แต่ว่าอ่าถ้าถ้าเรามั่นใจแบบนี้ชอบทรงนี้แล้วก็มั่นใจไปเลยแต่แต่สำหรับฉันอ่ะฉันไม่ชอบ
เออ
ฉันฉันรู้สึกว่ามันดึงจุด
ว้ายกูสั่ง
<laughs> มันดึงจุดสนใจมาตรงปลายจมูก ถ้าเราแต่งหน้าเต็มๆอ่ะมันมันไม่เห็นมันจะเข้าใจว่าเป็นไฮ
คือ มันไม่เห็นใช่ปะแต่ว่าถ้า everyday look
ไลท์ใช่ แต่ถ้า
ก็คือ
หน้าสดเลยคือเห็นเลยว่าเป็นปลายขาวๆอ่าถ้าโดนไฟอย่างเงี้ยก็คือเห็นเลย
อ๋อ
ก็เลยแต่ว่ามันไม่ได้ทะลุนะ
แรงว่ะ
คือหมอก็บอกว่าจะแก้ เดี๋ยวคุณหมอก็แก้ให้ได้
แต่ว่าคือเวลาคนเห็นเธอหน้าสดหรือว่าไม่ได้แต่งหน้าน่ะเขาทักไหมว่าจมูกเธอกำลังทะลุหรือเปล่า
ทักทัก ใช่ทักว่าเอ้ยทำไมมันมันเป็นปลายขาวๆอะไรอย่างเงี้ย
เออเพราะว่าแบบมันก็ดูเหมือนเนาะดูเหมือนมันจะทะลุแต่จริงๆมันไม่ได้ทะลุมันแค่เห็น
ใช่ มันมันไม่ได้ทะลุก็เลยโอเค ก็เลยไปเหมือนไปทำธุระที่กรุงเทพเนี่ยประมาณนั้นแหละแล้วก็เลยจมูกซีรีส์สีที่ว่าโด่งๆเนี่ยไม่ถึงปี
โอ้ยท่านผู้ชม
ทุกทุกซีรีส์ไม่ถึงปีค่ะ ประมาณสิบเดือนแก้เลยสิบเอ็ดเดือนแก้เลย
แก้เลย สิบเอ็ดเดือน แก้เลย
<laughs> อันนี้คือแค่ซีรีส์จมูกนะ เออก็เลยไปเฮ็ดธุระอยู่กรุงเทพก็เลยแบบ
เออ
เออขึ้นหมอค่ะวันนี้ซาร่ามากรุงเทพเออ
กูสั่ง
ล็อกคิวให้ได้ไหมคะแบบอยากจะไปแก้ให้มันละมุนขึ้นอ่ะแล้วก็ก็ไปแก้ค่ะซีรีส์ห้า
อืม ซีรีส์ห้า
ซีรีส์ห้ารอบนี้ก็คือเอาทรงเดิม แต่ว่าเอาความแหลมกับความโด่งลงก็เลย
เพราะว่ามันจะได้ไม่แบบมันจะได้ไม่ทะลุเนาะ
ใช่ ก็เลยจะมาเป็นลุคนี้ก็คือปัจจุบันนี้ค่ะ คือซีรีส์ห้าก็คือก็ดูโด่งอยู่
ใช่แต่ฉันชอบนะฉันชอบอันนี้คือจะบอกว่ามันจะมีอันอันหนึ่งมั้งที่เธอไปทำอยู่คลินิกคลินิกนี้แหละที่ครั้งแรกที่เธอทำฉันว่ามัน
<laughs> อ่าอ่า ตอนที่เราไปร้านเหล้าด้วยกัน
แต่ฉันว่ามันแหงนเกินไป
ใช่แล้วแบบมันแบบขึ้นเลย
มันดูแบบไม่รู้มันแหงนเกินไปสำหรับฉันอะแต่ถ้าเธอชอบเธอก็ชอบแต่ว่าตัวตัวฉันฉันไม่ชอบฉันชอบแบบนี้มันกำลังพอดี
อ่ามันชด เออ เอออันนี้ก็เลยก็เลยไปแก้เป็นซีรีส์ห้าก็คือเป็นเป็นลุคนี้ค่ะ แบบว่า everyday look ตอนนี้อันอันเนี้ย
ฉันลืมเอาเบิงเบิง
อันนี้ อันนี้คือปัจจุบันนะคะ
เออปัจจุบัน
ก็คือขึ้นมาเยอะมากแบบพ่อแม่ให้มาภายภาคหน้าก็ถ้ามีซีรีส์หกก็จะ มารีวิว
แรงมากซาร่าเอาให้ถึงสิบ